E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะแน่นอนนะคะคุณอยู่กับอ้อมค่ะวันนี้วัน <coughs> เอ๊ะทำไมอยู่วันลืมไปพี่กวงวันพฤหัสปะ
<chuckles> วันพฤหัสแล้วครับ
มัวแต่เมาไงวันพฤหัสนะคะและแน่นอนก่อนวันศุกร์หนึ่งวันก็แปลว่าเราทำงานอีกนิดเดียวอีกเฮือกเดียวนะคะอันดับไอ้สองคนนี้อย่าเพิ่งคุยสิออกใหม่อันดับที่เจ็ดนะคะกับพบรักนะคะแล้วมาต่อกันที่เอ็นดูนะคะเมรอนนะคะแล้วก็เมรอนแล้วก็มาต่อที่ยอมของบิวกินกับพีพีสี่โมงเย็นกับอีกสิบเก้านาทีค่ะคุณผู้ฟังเรียกได้ว่าเรื่องราวผ่านมาในชีวิตช่วงนี้หลายๆคนก็จะต้องแบบ
ถูก
ติดตามข่าวการเมืองก็เครียด
ครับ
ป้าหมอคางดำเงียบเลย ป้าหมอเกยตื้นแล้วนะ
อืม
ก็เงียบใช่ไหมตอนนี้เรื่องที่ดังคือเรื่องอะไร ก็เรื่องคุณผู้ฟังที่จะส่งมาว่าห้าสี่กับเก้าศูนย์เมื่อเช้าพี่อ้อมพูดเยอะคุณผู้ฟังเอางี้ก่อนแยกแยะ
อืม
เก้าสี่กับ ห้าไม่ใช่ไม่ใช่เก้าสี่
ห้าสี่
ห้าสี่กับเก้าศูนย์ไม่ใช่ความฝันของอ้อม
ใช่
มันเป็นตัวเลขของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ที่
ตัดสิน
ลงคะแนน
อืมอืม
เมื่อวานสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
กับสัปดาห์นี้เก้าศูนย์กับห้าสี่
อืม อืม
ถ้าจะซื้อไม่เกี่ยวกับฉัน
อืม
ถูกเปล่า
ถูก
แล้วบางคนบอกว่า จะไม่ซื้อเลขนี้เพราะแสดงจุดยืนอ่ะได้
อืม
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อเก้าสี่แทน
อืม
เป็นลูกผสมและเป็นชื่อคลื่นก็แล้วแต่
จริง
อยากทำอะไรทำถามว่าอ้อมฝันหรือยังยังคุณผู้ฟังจะทำฝันทุกวันมันก็เหนื่อยไหมพี่กบว่าอ้อมเหนื่อยไหม
อืม ใช้ได้เหมือนกัน
การที่อ้อมจะต้อง control ความฝันแล้วก็มีปากกากระดาษไปข้างๆอ่ะ เพื่อที่จะจดว่าเมื่อคืนฝันอะไรวะต้องบอกคุณผู้ฟังเหนื่อยเห็นใจเถอะพรุ่งนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ การลงทุนระยะสั้นจะคึกครื้น
ครับ
ในขณะเดียวกันพรุ่งนี้ทางฝ่ายของการเมืองก็จะคึกคัก
อืม
เพราะเขาจะประชุมสภาใช่ไหม
ใช่
แต่มันก็น่าสนใจ รองประธานสภาคนที่หนึ่งยังไม่มีมาแทนเลย แทนยังมีใครแทนยัง
อืม
ยังไม่มีใครแทนหมออองป่ะ
อืม
ยัง ฝ่ายค้านก็ยังไม่มี
อืม
ฝ่ายแบบวิปใช่ไหมยังไม่มีใช่ไหมเท้งเต้งอยู่เลย
อืม
happy
อืม
แล้วพรุ่งนี้ใช่ไหม ลอตเตอรี่ก็จะออก
ครับ
ฝันก็ต้องฝัน
อืม
การเมืองก็กังวลอีก หัวจะไม่มีเงาอีกพรุ่งนี้
อ๋อ
เที่ยงยี่สิบสองนาทีนะคะคุณผู้ฟังเขาบอกคนกรุงเทพเตรียมตัวไม่มีเงาหัวกันได้นะคะ
ครับ อืม
คือถ้าเป็นอย่างนี้สมัยก่อนไม่มีเงาหัวนี่แปลว่าคนตายนะ
ครับ
คุณผู้ฟังเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเราเห็นหันไปมองใครนะเดินกลางแดดนะแล้วไม่มีเงาหัวคนนั้นไม่ใช่คนนะเขาเป็นผีอยู่ในร่างคน
อืม
ทุกวันนี้ถ้าเดินไม่มีเงาหัวไม่ใช่อะไรหรอกแสงมันหักเห
อืม
และที่สำคัญคือแดดมันตรงกับอีกอันนึงคืออ๋อฝนมันจะตกแดดมันเลยไม่ส่องมาโดนใช่ป่ะเขาบอกพรุ่งนี้เที่ยงยี่สิบสองนาทีราวๆนั้นนะคะคุณผู้ฟังเห็นป่ะหลายสิ่งร้อยวันพันเหตุการณ์ป่ะหนึ่งวันพันเป็นพันพันร้อยอ่ะ
อืม
เท่าไหร่ก่อนดีกว่าตอนนี้หุ้นเป็นยังไงบ้างดีกว่า
โอ้โฮ ตกระนาว
อ่าเรียกได้ว่าลงเหว
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
ก็จะมีคนที่รอช่วงเวลาแบบเนี้ย
รอช้อนอืม
แล้วค่อยซื้อ แล้วก็เขาก็จะเตือนว่าอย่าเพิ่งมีเหตุปัจจัยใดๆแล้วตกใจแล้วรีบขาย เพราะว่าบางทีเนี่ยการรีบมันก็จะแบบเทรีบเทรีบเทแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็คืนกลับแต่ความใจเย็นของคนแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้เกิดความเครียดและเมื่อคุณเครียดในบัญชีของ X ค่ะ อนันตพุทธโลกานี่ชื่อ account ชอบมากอนันตพุทธโลกาเนาะที่เขาใช้ชื่ออันนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าบริหารสมองด้านหน้าโยคะมือจัดการอารมณ์ความเครียดให้รู้สึกผ่อนคลายน่าสนใจปะ
ครับ
คุณผู้ฟังเขาใช้ชื่อว่า ท่าเมตตากับท่ากรุณา
อืม
โคตรเท่
อืม
ท่าเมตตาก็ไม่ได้ยากนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังยกฝ่ามือของคุณขึ้นมาค่ะตั้งตั้งฉากขนานตั้งฉากกับพื้น ฝ่ามือนะคะเอานิ้วโป้งและนิ้วกลาง แตะกันไว้เห็นไหมมันก็จะเป็นท่าเนี้ยมันก็จะเหลือนิ้วชี้นิ้วนางนิ้วก้อยที่โดเดอยู่ อีกกว้างบอกว่านิ้วโป้งกับนิ้วกลาง เอออย่างนั้นเอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางอ่ะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าท่าเมตตา แล้วทำสองข้าง นิ้วโป้งกับนิ้วกลางแล้วเราก็จะมีนิ้วชี้นิ้วนางนิ้วก้อยที่เหลือชี้โดเด เขาบอกว่าการออกกำลังกายสมองด้านหน้าสำคัญมากสำหรับความเครียดคิดลบและไม่ค่อยรู้จักอารมณ์ตัวเองโดยเฉพาะถ้าเกิดภาวะสมองเสื่อมจะโกรธง่ายเพราะฉะนั้นสมองด้านหน้าเป็นสมองที่ควบคุมจัดการอารมณ์เครียด ให้รู้สึกผ่อนคลายท่านี้เรียกว่าท่าเมตตานะคะไม่ใช่ท่า I love you ท่าเมตตาเป็นการทำให้เรารู้สึกสมองตื่นตัวและพร้อมที่จะตั้งใจทำอะไรดีๆทำค้างไว้ประมาณสามวินาทีแล้วเปลี่ยน โอเคไม่ใช่ I love you อันนี้เป็นเมตตาฮัลโหลส่วนท่าที่สองท่ากรุณา ง่ายกว่าคล้ายๆลำอะค่ะคล้ายๆจะจีบอะเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ทำให้มันเป็นกลมๆนั่นแหละนิ้วกวกนิ้วโป้งกับนิ้วชี้กวงไปเอานิ้วโป้งกับนิ้วนางเพื่อ <laughs> นิ้วโป้งกับนิ้วชี้แล้วเราก็จะเหลือสามนิ้วอย่างนี้ถูกไหมแค่เนี้ย
โอเค ถ้าโอเค
คล้ายๆโอเคแต่เป็นโอเคนิ้วชิดแล้วก็ยื่นแขนไปอ่ะยืดยืดเหยียดไปทำสามวิอันนี้เป็นท่ากรุณา
อือ ๆ ๆ
เขาบอกว่าทำค้างไว้ประมาณสามวิจะทำให้เราตั้งใจคิดดีทำดีพูดดีไม่รู้ว่าคือทำอะไรก็ได้มันเหมือนยกคือ ถ้ามันมีการออกกำลังกายเอาจริงถ้าเรายืดมันอะพี่กวงคุณผู้ฟังลองดูนะพอเรายืดจริงๆอะฝ่ามือมันก็ได้ทำงานนะพี่กวงรู้สึกปะ
ครับ
มันก็กระดึกกระดึกนะดีกว่านั่งหงิกหงิกแล้วก็ใช้เมาส์ทั้งวันลองทำดูค่ะคุณผู้ฟังโยคะหน้าก็ยังทำมาแล้วเลย
อืม
เนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองกับคุณผู้ฟังจะเป็นการดูแลกายเพื่อให้ใจเราดีหรือดูแลใจเพื่อให้กายเราดี วิธีไหนเราก็ต้องทำและอีกหนึ่งที่จะดูแลก็คือเดี๋ยวนี้ จะเป็นหน้าที่หรือสิ่งที่อยากทำในชีวิตมันก็ต้องมีเยอะทำโปรเจกต์ทำถึงดึกกลับมาที่บ้านกลับมาที่หอคุณก็ยังอยากจะดูซีรีส์หรือบางคนมีนัดปาร์ตี้กันถึงเช้า ไม่ว่าคุณจะยังไงจะเพลียแค่ไหนเช้ามายังต้องลุกไปเรียนต่อไปทำงานต่อถูกไหมเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตคุ้มกันแบบนี้เรามาเพิ่มความสดชื่นไม่มีเบลอด้วยวิตามิน บี รวมแบบเม็ดฟูเพราะการรับวิตามินที่ครบถ้วนส่งผลให้ร่างกายและสมองมีการทำงานที่สมบูรณ์เป็นไปอย่างปกติขอแนะนำ บี Rocker Performance วิตามินเม็ดฟูที่มีวิตามิน บี รวม แปด ชนิด มีวิตามินซี แมกนีเซียม และแร่ธาตุที่สำคัญสำหรับผู้ที่มีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย เมื่อวิตามิน บี แบบเม็ดฟูถูกละลาย จึงทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมได้ไว และออกฤทธิ์ได้เร็วกว่าวิตามินทั่วไปนะคะ เรามีให้คุณเลือกค่ะ เป็นแบบหลอด สาม รสชาติ ไม่ว่าจะเป็นรสส้ม รสฟรุตตี้ และรส อะซิโรราและมะม่วง รวมถึงแบบซอง สอง เม็ดนะคะ หาซื้อได้นะคะ ที่ร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป และอย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอด้วย ทำอีกสองท่าที่อ้ำบอกไปด้วยก็ดีค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์อาหารเปียกแมวสูตรลับ ซอฟต์เจลลี่ เนื้อนุ่มพิเศษต้องแคตตี้พาวและใหม่สมาร์ทโฟนนูเบีย นูเบียมิวสิกเสียงดัง ปัง ชัด
มีคุณผู้ฟังถามว่า เอ๊ะ จะมีทีมจากอังคารคลุมโปง The Series มานั่งคุยหรือเปล่า มีค่ะ ที่ผ่านมาก็มี วีคหน้าก็มีนะคะ คุณจีกับคุณแพรวจะมานั่งตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปติดตามกันได้นะคะ กับน้ำจิ้มสุกี้พันท้าย สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม อร่อยถูกใจใครๆก็ชอบพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น อาหารเปียกแมวสูตรลับซอฟต์เจลลี่ เนื้อนุ่มพิเศษต้องแคตตี้พาว อาหารเปียกแมวแคตตี้พาว ให้ทุกมื้อมีความหมายใหม่สมาร์ทโฟนนูเบียสำหรับคนรักเสียงเพลงจาก แซด ที อี นูเบียมิวสิกเสียงดังปังชัดค่ะ
อังคารคลุมโปง X